น้ำเงินนี่มาจากกัมพูชานะครับคิงคองกัมพูชา ส่วนแดงนี่เป็น ร้อยเชิงตีแอร์รันครับ ชกกันที่24 กิโล
ไหว้ครูเลยนะครับ มวยคู่นี้นะครับก็ไปกลับอยู่ที่ คู่นี้นะครับเป็นคู่ถ่ายทอดสดนะครับยิงสดจากประเทศไทยเรานะครับไปยังประเทศเพื่อนบ้านเรากัมพูชานะครับ ฝ่ายแดงนะครับ ร้อยเชิงนะครับ ฝ่ายน้ำเงิน คิงคองกัมพูชา นะครับคู่นี้นะครับรางวัลพิเศษอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับร้อยเชิง นะครับ ศิษย์จ้าวสิงห์ทองนะครับฝ่ายน้ำเงินคิงคองกัมพูเชียนะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่กัมพูชานะหน้าตาหล่อเหลาเอาการทีเดียวโอ้โหอาสเปิมคลั่งหลาสะอาดจะหนัก มานะครับน้องๆจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับไหว้ครูอย่างสวยงามนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องคิงคองด้วยนะครับโอ้โห ไหว้ครูอย่างสวยงามทีเดียว นี่แหละนะครับ มวยไทยนะครับมรดกไทยมรดกโลกไปก้องโลกแล้วนะครับสำหรับมวยไทยของเรา ครับไหว้ครูอันสวยงามอยู่นี้ก็คือทางด้านเจ้าคิงคองนะฮะ ไหว้ครูอันอ่อนช้อยสวยงามทีเดียว ก็แสดงว่าไอ้หนูมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็ไม่ธรรมดา นะครับ น่ารักน่าชังทีเดียวนะครับ คู่นี้นะครับต่อยกันอยู่ที่3 ยกนะครับ3 พัก 2เต็มพิกัดนะฮะ ฝ่ายแดงร้อยเชิงฝ่ายน้ำเงิน คิงคอง ต่อยกัน3 ยกนะครับคู่นี้เป็นคู่ถ่ายทอดสดนะครับยิงสดจากประเทศไทยถึงกัมพูชาทีเดียวนะครับคู่นี้ มีรางวัลพิเศษติดนะครับ 6,000 บาท 3 ยกนะครับ3 พัก 2ยกที่ 1นะครับโอ้โห ตายด้วยซ้ายเลยนะครับทางด้านเจ้าคิงคอง ล้มลงไปทางด้าน เจ้าคิงคองไปอยู่ด้านล่างเตะขวาไม่ถึงสับศอกขวาสับศอกซ้ายสับศอกซ้ายมาทางด้านคิงคองเตะขวาสับศอกซ้าย เตะขวาขวามาร้อยเชิง ลงไปอยู่ด้านล่างอีกแล้วทางด้านเจ้าคิงคอง เตะขวาสูงหักศอกอีกทีตีเข่าซ้าย คู่นี้เป็นคู่ไทยซอดสดเป็นคู่แรกนะครับฝ่ายแดงร้อยเชิง เตะขวาทางด้านทำศอกซ้ายทำศอกซ้ายโอ้โห ตีเข่าซ้ายทางด้านร้อยเชิงตีเข่าซ้ายคิงคองตีเข่าซ้ายร้อยเชิง โอ้โห คู่นี้ถึงกันทีเดียว ตีซ้ายทางด้านเจ้าคิงคองเตะซ้ายต่อยซ้ายขวา มัดซ้ายขวามัดซ้ายขวา มัดซ้ายขวาอีกที ร้อยเชิง ตีเข่าซ้าย คู่นี้นะครับไต่กันอยู่ที่3 ยกไต่3 พัก 2เต็มพิกัด ฝ่ายแดงร้อยเชิงฝ่ายน้ำเงินคิงคอง มัดซ้ายขวา เล่นของมีคมกันทั้งคู่ ออกซ้าย โอ้โหตัวออกลอดเชือกไปทางนั้นเจ้าร้อยเชิงเตะซ้ายมานะคิงคองคิงคองสับศอกสับศอกซ้าย เตะขวาสูงทีเดียวสับศอกซ้ายสับศอกขวา เตะขวาเข้ามาเตะซ้ายเข้ามา ร้อยเชิงตีเข้าซ้าย คู่นี้เตะซ้ายออกมาตีเข้าขวาตีเข้าซ้าย กรรมการแยกมากลางเวทีเช่นเคย ฝ่ายแดงร้อยเชิงเตะขวาเข้าไป การล่างล้มลงมาทางด้านเจ้า คิงคอง ร้อยเชิงเตะขวา ตีของตีเข้าขวาตีเข้าขวาที่ ร้อยเชิงตีเข้าซ้าย ทำอะไรกันไม่ถนัดนัก โอ้โหยังมาเตะขวาทางด้านเจ้าร้อยเชิงเตะซ้ายที่ ตีเข้าขวาล้มไปอยู่ด้านล่างทางด้านเจ้าคิงคอง แล้วก็มาเตะซ้ายคิงคองเตะขวานะร้อยเชิงใต้ขวาใต้ซ้ายขวาซอกซ้ายซอกขวา ออกขวาทางด้านเจ้าคิงคอง ตีเข่าซ้าย อย่าหลักกันทั้งคู่ โอ้โหนายแยกออกมา ลงไปอยู่ด้านล่างหมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่งครับ
นะครับโอ้โห
แดงร้อยเชิง
สุดยอดกันทีเดียวนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับร้อยเชิงฝ่ายน้ำเงินคิงคอง
ต่อยกับ คิงคองกัมพูชาครับน้ำเงิน
นะครับหลังจากจบคู่นี้นะครับคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้ามาลุยกับเจ้าเช็คนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นทางด้านเจ้าพลังเพชรกับเพชรโยธินเตรียมตัวให้พร้อมเช่นเดียวกันนะครับ
ของเขามีทีมงานถ่ายทอดสดกลับไปประเทศเขานะครับ กัมพูชา
นะครับต่อไปก็เป็นยกที่สองนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับร้อยเชิงฝ่ายน้ำเงินคิงคอง คู่นี้นะครับ ต่อยกันอยู่ที่3ยกนะครับหมดยกหนึ่งต่อไปเป็นยกที่สอง นะครับของคู่มวยการถ่ายทอดนะครับคืนนี้นะครับถ่ายทอดเป็นคู่แรกนะครับ ฝ่ายแดงนะครับทางด้านเจ้าร้อยเชิงฝ่ายน้ำเงิน เจ้าคิงคอง ต่อไปเป็นยกที่สองนะครับ ไปกลับนะครับอยู่ที่รางวัลพิเศษ 6,000 บาททีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ ฝ่ายแดงนะครับร้อยเชิงฝ่ายน้ำเงินโดดเข้าใส่เลยนะครับทางด้านเจ้าคิงคองตีเข้าขวา ตีเข้าซ้ายร้อยเชิงคิงคองตีเข้าขวา เบี่ยงมาตีเข้าซ้ายลงไปอยู่ด้านล่างทางด้านเจ้าคิงคอง เท้าเข้ามา เตะขวาประสานแข้ง มาประสานแข้ง มาสองเล่นของมีคมกันนะ เตะขวาทางด้านเจ้าร้อยเตะขวาเตะขวาที่เตะซ้ายทางด้านเจ้าคิงคอง ตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้าย ทางด้านเจ้าร้อยเชิง รัดฟัดเบียงกันกลางเวที เตะขวาทางด้านเจ้าร้อยเชิงร้อยเชิงที่เข้าขวา ล้มลงไปอยู่ด้านล่าง ทางด้านเจ้าคิงคอง ร้อยเชิงร้อยเชิงเตะขวาคิงคองมัดซ้ายขวา ร้อยเชิงเตะขวาที่ ขวาทางด้านเจ้าคิงคอง ร้อยเชิงที่เข้าซ้าย ที่เข้าขวาที่ ดึงออกมาร้อยเชิงที่เข้าซ้าย เหวี่ยงลงไป ร้อยเชิงที่เข้าซ้าย อาจารย์ วินัยบอกว่าหยุดแยกออกมาร้อยเชิงเข้ามาเตะขวาเตะขวาอีกที หัวออกลอดเชือกไป ร้อยไหนแยกออกมา เตะซ้ายทางด้านเจ้าคิงคองซ้ำศอกซ้าย เตะซ้ายขวาสับศอกขวา เจ้าร้อยเชิงเตะขวาที่สับศอกขวาทางด้านเจ้าร้อยเชิงเตะซ้าย เตะซ้ายที่ต่อยซ้ายที่ใบหน้าเจ้าคิงคองเตะขวาที่ใบหน้า เตะขวา ศอกขวาศอกซ้ายที่ มาร้อยเชิงเตะขวาเตะขวาที่ ขวาซ้ายซ้ายขวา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 ทางด้านเจ้าคิงคองซ้ายขวาซ้ายขวาร้อยเชิงก็ไม่เบาสวนเช่นกันสับศอกขวามาซ้ายขวาซ้ายขวาที่แต่ร้อยเตะขวาร้อยเชิงสับศอกขวาทีเดียว เตะขวาที่ แทงซ้ายขวา โอ้ เจอดอกนี้เข้าไป ไม่ไหวนะอ้าว หมอดูหน่อยนะครับหมอดูหน่อย ดูหน่อยนะครับเป็นทางด้าน ไม่